เฉลยข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์โอเน็ตนะครับ สอบเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์หกแปดนะครับ ล่าสุดนี้ครับ เขาถามว่าข้อนี้เขาถามว่าวงกลม มันอยู่แนบในรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเขาว่าแนบในไม่ถึงว่าชิดกันสัมผัสกันพอดีนะครับแนบใน พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่วงกลมเข้าไปแนบในเนี่ยคือพื้นที่มันเท่ากับสี่สิบเก้าตารางหน่วย แล้วความยาวของเส้นรอบวงนี้เท่าไหร่โจทย์ถามความยาวเส้นรอบวงของวงกลมนะครับ ที่โจทย์บอกว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้พื้นที่ สี่สิบเก้าตารางหน่วยหมายความว่าตรงนี้ต้องเจ็ด ตรงนี้ก็ต้องเจ็ด เพราะว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือด้านคูณด้านเจ็ดคูณเจ็ดเท่ากับสี่สิบเก้า โจทย์ให้หาเส้นรอบวง เส้นรอบวงกลมเนี่ย เส้นรอบวงเท่ากับสองพาย r ไอ้สูตรนี้ต้องรู้นะครับ <coughs> ถ้าเรารู้ค่า r เราก็จะได้คำตอบเลย มันแนบในอยู่ ไอ้ด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือมันยาวเจ็ดแสดงว่ารัศมีนั่นจุดศูนย์กลางตรงนี้ครับเนี่ย รัศมีเนี่ย r เนี่ยมันเท่ากับเจ็ดส่วนสองเพราะว่า รัศมีมันเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลาง แล้วค้างไว้อย่างนี้นะครับ เราก็จะได้คำตอบว่าเส้นรอบวงเท่ากับสองคูณพายคือยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณกับเจ็ดส่วนสองไม่ต้องทำเป็น สามจุดห้า นะเดี๋ยวมันตัดกันได้ สอง หนึ่งตัดไปเจ็ดตัดไปเจ็ดตัดไปเท่ากับ ยี่สิบสอง ข้อนี้ความยาวของเส้นรอบวงที่โจทย์ถามคือยี่สิบสอง ยี่สิบสองหน่วยครับ ตอบเลยครับตอบยี่สิบสองครับ